สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมื้อนี้เจ๊ดำสิพาไปติดตาม ปู่เขียนดิน งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง ข้าว79กับ91ตรงๆเลยพี่น้องค่ะ เลขขันน้ำมนต์ปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เจ๊ดำก็สิพาไปติดตาม ตัวเลขอีกคือเก่าพี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะตอนนี้ปู่เพิ่นก็ อยู่วัด ว่าที่ติดตามต่องวดให้ตั้งแต่เริ่มต้นก็บ่ได้เนาะค่ะ ก็บ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาส พากันไปทางเขาวัดกะธุระกันดารนิดนึงพี่น้อง พากันนำก้นกันไปหลายช่องเนาะค่ะ ค่ะเข้าคักเข้าแน่79กับ91เลขปู่ให้มาบ่หลายตัวเนาะค่ะงวดบางนึงนี่ ค่ะ เอาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจ๊ดำนำเด้อค่ะ ค่ะมาฮอดวัดปู่เขียนดินแล้วเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเขา79กับ91ตรงตรงเลยค่ะ ค่ะก็มาฮอดวัดปู่แล้วเด้อค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอปู่ทำภารกิจอีกจ้ากู่หนึ่งเนาะ นมัสการค่ะ
ครับปู่
อยู่ดีไม่แห้งตัวอย่างนี้
โอ้บนล่างเลยนะปู่เนาะ
เขาคักง่ายเนาะปู่เนาะ
อืม
มันวัดมันสิเขา
โอ้แต่ถ้าเกิดเข้านี่เข้าถี่เลยไหมครับปู่
แต่ก้อนที่แล้วแต่หลัง มันเป็นยังไงมันสิคือเขาวัน
โอ้ยบนล่างเลยเนาะ บนล่างเลยนะครับ91กับ97 79ใช่ไหมครับปู่ ถูกหลายไหมครับปู่
ถูกหาตัวหาพันถึงไรนี่
โอ้โห เฮ้ยดีใจกับปู่ด้วยนะครับผม ครับ รอบนี้ ฝันหรือยังนิมิตหรือยังครับปู่ครับ
ต้องฟันต้องเป็นแหละเขียนเอารถ
เฮ้ย
ฟันอย่าง
เอา เอา เอาตรงไหนล่ะปู่เอาไม้เอาไม้
พูด
งวดที่แล้วปู่ก็ว่าจังซี่ล่ะบ่แม่นเลขกันฝันดอกเลขลอยมาให้เห็นโลด
เออ เออ
ปู่ว่าเนาะ
ไม่
นี้
เอามาปู
พลำไร
ไม่ล่ำไร
ถ้าฟันอยู่จะไปแฝกันอยู่นี่
ปู่บอกไม่ล่ำไรนะครับผมปู่
ค่ะปู่ว่าบ่ลำไรเลยค่ะ
หันไปทางไหนครับปู่
เที่ยวก้อนหันไปใส่ทางพี่ว่ากัน
ทางนี้ครับปู่ครับถูก
นี่ สองแล้วนี่นะ
25
250
หกเด้อ
โอ้ถึงกับเขียนตัวเลขเลยนะครับผม
อันนี้เก้า
250
ล่าง69
ล่าง 9
ระวัง66เด้อ
66
อันนี้กลับให้ซื้อเด้เก่า
โอ้โหื
อ ม
มัน ย้อนแสงไอ้มันเจอแสงนะครับเนาะ
นี่นะครับผม
ขออภัยนะฮะแต่ปู่เขียนให้แล้ว
อาจจะมอง ไม่ค่อยชัด
250กับ69นะบอกแล้วว่าเขียนลงดินยามไหนออกยามนั้นนะครับผม
ย้อนแสงเนาะ
FC นี่นะครับของปูนะครับผม
250กับ69เหรอครับปู่ ที่มาที่ไปมาจากไหนครับปู่ครับ
ไม่
<laughs>
ไปใกล้ปู่ไป
ก็มีแต่ไปเฮ็ดขันน้ำมนต์ล่ะ
โอ
ค่ะ
้ ขันน้ำมนต์งานศพนี้แหละครับปู่
อัน79มันก็ได้แต่ขันน้ำมนต์นี่มันออกตามหลังเลยมันมาพร้อม
ครับ โอ้ งวดนี้ขันน้ำมนต์ได้250กับ69
ขันน้ำมนต์นั่นเบิ่งบ่คือกัน
ครับ
แต่เหนียวนำพ่อสอผู้ตาย
250เนี่ยแหละครับปู่
ก็เดี๋ยวไป นำหาเป็นตัว
หู
แต่ว่ามักนำมักจังซี่
ครับ55เหรอครับปู่
ผู้ลูกก็เจ้าได้หาแล้ว
เอาละครับทีนี้เลข
โอ้มานั่นกันคักแท้เนาะ
บ่ได้ถามมันเขาเจ้าว่าอันผู้ตายนี่แหละเพิ่งแล้วไปดิ
เอ้ย ครับ
ถามกันดูว่าท่านได้ตอบกัน ไปบอกผู้ลูกหลานพุ่น
ครับ
แต่ว่าคิดมักจังซี่วันนี้
250กับ69
มัก69นี่
ถ้ากลับก็เป็น66ใช่ไหมครับปู่
ถ้ามันกลับหัวก็66
โอ้แล้ว 55เอาไว้ไหมครับผม
เพราะนั้น นะ
55เอาไว้ไหม
ไม่ถ้ามักมีผู้มักนำก็เอาแต่
โอ
ถ้าข่อ้ยมักหาศูนย์แต่ตัวนึงว่าอยากบอกตัว70นั่น
ครับผม
ค่ะ
70มาจากไหนครับปู่
นะ
70มาจากไหนครับ
70จัก คิดบ่ว่าน่าจะใส่ พอดีพอโทมรถ71เขามันดังโพดมันสิบ่เต็มไปหมดบ่นั่นรำคาญเลขเต็มเลขอันนั่นน่ะ
อืม ครับ ก็เลยเอา70อุ้ยผมก็มักอยู่70ครับปู่
นั่นละว่าสิไปซื้อ70 50
อืม
70
69
70 50 69ครับอันนี้ก็เป็น
ลงไป คือเอาหลายตัวแท้
70
เป็นไปได้เนาะ
ขยายครับปู่
เป็นไปได้
ครับ
เรียกว่ารถมักตัวได้
ตัวที่ปู่เน้นเป็นพิเศษคือตัวไหนครับผม
นะ
ที่มักส่วนตัวเลยครับปู่
โอ้
ครับที่ปู่มักเป็นพิเศษเลยครับผม
มักพิเศษคือ70
70
70
จ้ะ
ปู่เขียนดินนะฮะ
ถ้ามันไปใกล้เลขดังเลยว่าอยากเว้าอย่างนั้นบอก71เขานั่นก็เลยว่าอยาก
โอ้เลขดัง 71
มันคือเป็นจังซี่
อืม
ตั้งใจไว้ตั้งต้องวดพุ่น
ครับ
70ห้วย71ว่าพาหรือถอดใจ
ครับ
เลยเสียวบัก69นี่แทน
โอ้
ขันน้ำมนต์อยู่วัดม่วงมันเป็น เก้าชัดเจนเด้
ครับ
แล้วหกอยู่ข้างบนทับไป
ครับ อืม
นี่เด้เลข
คือปู่ก็ชอบ 70 เป็นพิเศษนะปู่เนาะ
สับสตองวด
ครับ ต่องวดเลยนะครับ
แต่ว่าซื้อว่าสิเอาแท้สิสงสัยว่าสิบ่ซื้อ
อืม
มันเป็นหยังเตี้ย
ครับ
พวกเลขดัง71กันบ่
ครับ
มันก็สิซื้อเบียดกันอยู่หั่น ที่คันรำคาญนำเขาเนี่ยเลขกันผู้ตายลูกหลานเขาเจ้าฝัน
อืม 55 นี่แหละครับปู่
55 แต่ผู้หามักตัวนี้
ปู่ชอบ 250
55นี่ก็25ก็แม่นนะ
โอ
หมุนเอาเด้อ้ล่ะจังซี่
อืม
ครับ
ตรงโตเป๊ะๆก็ <laughs> ยากขึ้น
25 คือ5
<chuckles>
2ตัวใช่ไหมปู่
นั่นละ
อืมครับผม
ปู่เขียนดินนะครับ
ถ้าบ่มาหาเขาก็มา52 50จังซี่นะ
อืม
ความหมาย แต่มาเป็นพิเศษเด้ล่ะ
70
69 70นั่นล่ะ
โอ้ 69 กับ 70
69 69 กับ70เนาะค่ะ ปู่เพิ่นมักตัวนี้
เป็น
ตอนเขียนดินให้งวดผ่านมานี่คิดว่าสิบ่ซื้อเด้บอกไว้แล้วสิบ่ซื้อสิซื้อตัวอื่นสิซื้อตัวใดหลังๆมา50กับหยังกับ74ติ
นิมิต ครับ
ใช่50กับ74
อืม
ไปอีกละบ่มีอีกแล้ววันนี้
อืม
ก็สิได้ซื้อ97
อืม
อืม
บ่เต็ม41ตัวเก่าเต็มบ่บ่ว่าซั่นเอาตัวบ่เต็มเลยถือซ้ำ
<chuckles> นี่ก็เป็นแนวทางนะปู่เนาะ ครับงวดที่แล้วก็บนล่างนะครับ
ถ้าออกไปจังซี่ มันเป็นเลข ตัวเด้อ เต็มที่รักก็เด้อ
อืม
ไล่เต็มเลย
ออกไปก็เต็มเลยนะปู่เนาะ
ว่าแต่ปล่อยออกเนาะปู่ว่าแต่บอกเนาะ งวดที่แล้วปู่ก็บ่ได้ฝันเนาะค่ะ ปู่บอกเป็นตัวโลด
มันต้องตัว
ค่ะ
แต่ฝันนี่มันอยากบังเฮาตัว
อืมค่ะ
อืม
เรียกมาปั๊บบ้านคือโทรมาถามได้หลายปานใดว่านะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็สิเบิ่งแนวนี้ตัว
ใช่
ผู้เขียนดินว่า
ครับ
ใช่ครับผม
ได้หลายปานใด
โอ้ยบ่ได้ซื้อเด้อตัว
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อ
ครับผม
ผู้ใดมักจังได๋ลองให้มันเข้าอยู่
ครับ
สงสัยอยู่ดิ
หามันเข้าอีกเนาะปู่เนาะ
สงสัยอยู่ดิหัวเก่านี่
ค่ะ
แล้วทั้งบนทั้งล่าง
เก่าตัวเก่านี่เก่า ย่านมันหนีเก่า
งวดนี้บ่ครับปู่
งวดนี้บ่ปู่
ไม่หนีเก้า
เก้าบ่หนี
คิดว่า มาอีก
ถ้าปู่เพิ่นมัก69กับ70เนาะค่ะ
มัก
นี่ค่ะ งวดที่แล้ว บ่แม่นเลขฝันเนาะปู่เนาะอยู่ซื่อๆก็ลอยมาโลดเนาะปู่ว่าเนาะ
อันเลขฝันก็เลขบอกที่หลังอันเลขแค่เลขออกอันเลขพวกเจ้ามาหลังๆนั่น
ค่ะ ค่ะ
นี่สิมางวดนี้ก็บ่จัก
อาจสิมางวดนี้ก็ได้เนาะปู่
แต่ว่าผู้ฝันเห็นนั่นที่ว่านั่นใส่ชุดขาวมาแล้วได้ 20,000 บ่ได้นั่นน่ะ
ใส่ชุดขาว ตัวนี้บ่ปู่ที่ปู่เอาให้มื้อนั้น
เรามาจากหันนู่นนี่ฝันเห็นเล่านี่
ค่ะ
บ่เกี่ยวว่าเราสิถูกเลข
อืมที่ว่าปู่ฝันว่าเอาเงินมาแลกใช่ไหมครับ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะมันตีเลขว่ามันเขาเราได้เด้น่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อครับได้20,000เลยครับปู่
เราก็มาจังหันอยู่นำนี่ล่ะเว้าสู่ฟัง
ครับ
อืม
โอ้พ่อว่าฝันเห็นเจ้าเด้อก็ตีใส่เลขใส่เด้น่ะ
อืมครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะบ่ต้องฝันยากปู่ว่า
เออบ่ต้องฝันยากดอก
อืม
แปลยาก
แปลยากเขียนให้โลด
เขียนรถ
งวดที่แล้วก็เขียนให้คักๆแน่ๆ79 91ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เขียนดินเนาะค่ะบ่ต้องตามความฝันค่ะ ปู่เขียนให้เลยค่ะ การ ถ้าของปู่เขามันสิเข้านำๆเลยเด้อพี่น้องสิเข้าติดๆๆๆเลยค่ะงวดที่แล้วเข้า79กับ91ตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้องเอ้ยค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ๊ดำนำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่สรรหาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าค่ะสำหรับแนวทางปู่เขียนดิน ค่ะบ่ต้องถามตัวเลขยาก บ่ต้องถามความฝันเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเอาเจ๊ดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ